สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ SaleJoy Channel อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ พอดีจอยก็พักกันทำคลิปไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน พี่ๆคิดถึงกันไหมคะ วันนี้จอยมีรถสวยๆคันนี้มานำเสนอค่ะ และตอนนี้จะอยู่กับรถ PajeroSport GT-Premium คันนี้เลยนะคะ เราจะพาไปชมว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง และมีตกแต่งเพิ่มเติมทำสีติดชุดแต่งสวยๆอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก่อนจะไปดูฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลย โลโก้ PajeroSport นะคะ สวยๆแบบนี้ติดตั้งให้เลยค่ะ ตัดกับรถสีขาวนะคะ อันนี้จะแถมให้เลยค่ะ กระจังหน้าพ่นสีดำให้นะคะ อันนี้ปกติเป็นสีโครเมียม อันนี้จะทำสีเป็นสีดำให้นะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ ปกติแล้วเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้จะพ่นสีให้เช่นกันนะคะ และนี่เลย ชุดแต่ง PajeroSport เท่ๆแบบนี้อ่ามีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเป็นลายไหนนะคะ ที่เห็นนี่คือซุ้มล้อสีดำนะคะ ก็คือเหมือนกับชุดแต่ง เอ็ม นะคะมันมาเป็นชุดเดียวกันนะคะ อันนี้จะแถมให้ด้วยเหมือนกันค่ะ หูกระจกเราก็ทำเป็นสีดำให้นะคะพ่นสีดำให้ คิ้วกันสาดเราก็แถมให้อีกนะคะ เราได้ทำการตกแต่งพ่นสีเสาเอไปด้วยค่ะ เลยนะคะพี่นี่ยาวไปเลยนะคะ สีเสาเอ และเราหลังคา หลังคาดำจอยก็ทำสีให้อีกเช่นกันนะคะจอยติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ ชุดแต่ง Sport Rider M เช่นกันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากาบประตูนะคะกาบข้างประตูนะคะ นี่สวยๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้เบ้ากันรอยมือจับ Kevlar นะคะนี่ค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วน เวลาผู้หญิงสวยๆมีเล็บใส่แหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือป้องกันได้เลย มือเปิดประตูนะคะจอยก็ได้ทำการพ่นสีเข้าไปให้ด้วยค่ะ และเรามาถึงด้านหลังแล้วนะคะ ด้านหลังก็คือจอยได้มีการทำสีให้เป็นการทำสีนะคะ ไม่ใช่ wrap สติกเกอร์นะคะ เพราะว่าการทำสีด้านหลังเราเห็นก็คือชุดแต่ง Sport Rider นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นกันนะคะ และนี่ค่ะถาดท้าย นี่ถาดท้ายใส่ของนะคะ เวลาลูกค้าไปตลาดนะอ่าไปตลาดและซื้อซื้อของเปียกอ่าก็วางได้เลยค่ะเวลาเทก็สามารถยกเทออกได้เลยนะคะนี่ทั้งชิ้นเลยค่ะ สะดวกสบาย นี่เลยค่ะที่พี่ๆเห็นก็คือ Mi ที วี Stick นะคะ ก็คือเปรียบเสมือนกล่อง Android กล่อง Android นะคะ ที่ใช้เชื่อมต่อกับ จอหลัง นั่นเองนะคะ ก็คือเปรียบเสมือนกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ปกติแล้วมิตซูแถมเป็นตัวนั้นให้นะคะ แต่ว่า Mi Stick ตัวนี้สะดวกสบายนะคะ ใช้งานง่ายสามารถดู Netflix ได้ สามารถดู YouTube อะไรได้ปกติเลยนะคะอ่า เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆ หลังจากได้ดูคลิปรีวิว PajeroSport แล้วนะคะ ผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดประการใด เราต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยอ่ายังไม่ค่อยเก่งนะคะ เรื่องเรื่อง PajeroSport นะคะ แต่ก็สุดท้ายนี้ ก่อนจะจากกันไปนะคะฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ และและเดี๋ยวมาคอยดูว่าคลิปต่อไปจอยจะทำรีวิวรถรุ่นอะไรจะมาแจ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย